การพูดของว่าที่นายกรัฐมนตรีเยอรมนีเฟดริก แมสนะจากพรรค ซี ดี ยู ซึ่งกำลังจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเยอรมนี เมื่อคืนเนี่ย ว่าที่ผู้นำเยอรมนีประกาศว่า จะส่งขีปนาวุธที่ชื่อ ทอรัส ให้กับยูเครน ทอรัส มันคืออะไร ทำไมมันถึงกลายเป็นข่าวเวลาเยอรมนีบอกว่าจะส่งให้ มันเป็นขีปนาวุธประสิทธิภาพสูงนะ พิสัยทำการไกล ห้าร้อยหกร้อย กิโลเมตร ตัวเนี้ยนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยูเครนขอมานานแล้ว แต่ว่า นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีในช่วงเวลานั้นแล้วยังเป็นอยู่เนี่ยก็คือโอลาฟ ชอลไม่ยอมให้ เพราะกลัวว่าถ้าเกิดให้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวรัสเซียจะไม่พอใจแล้วเยอรมนีจะถูกดึงเข้าไปเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง คือตัวเนี้ยมันมีความแม่นยำสูงกว่าขีปนาวุธตัวอื่นๆนะที่ยูเครนมีอยู่บางตัวเหนือกว่านะ เอ่อเหนือกว่าบางตัวของสหรัฐด้วยซ้ำไป แต่เยอรมนีไม่ให้ แต่มีการเปลี่ยนท่าทีนะ เมื่อคืนเฟดริก แมสบอกว่าจะให้ เตรียมจะส่งให้เพื่ออะไร เพื่อให้ยูเครนสามารถดึงโมเมนตัม กลับมาในสนามรบได้ โดยพูดระหว่างไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเยอรมนีที่ชื่อ เอ อาร์ ดี นะฮะ ซึ่ง ความเห็นของแมสเกิดขึ้นหลังจากที่ยูเครนถูกโจมตีอย่างหนัก โดยเฉพาะที่ซูมีเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเขาเรียกว่านะฮะนี่คืออาชญากรรมสงครามที่ร้ายแรง พลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสี่ บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วก็มีเด็ก หลายคนนะฮะ ว่าที่นายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้อธิบายจุดยืนเกี่ยวกับขีปนาวุธทอรัสว่าที่จะให้เนี่ยเพราะว่ากองทัพยูเครนมีความจำเป็น และต้องมีความสามารถในการนำหน้าในสถานการณ์สนามรบได้ แต่ว่าการส่งมอบจะเกิดขึ้น หลังจากหารือกับพันธมิตรในยุโรป และ ถ้าทุกคนเห็นด้วยเยอรมนีก็จะส่งไปให้ยูเครนทันทีนะ ซึ่งท่าทีนี้ก็ขัดแย้ง กับท่าทีของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันซึ่งกำลังจะหมด อำนาจไปก็คือโอลาฟ ชอลซึ่งลังเลนะไม่ให้ขอมาปีสองปีก็ไม่ให้นะ แต่พอถึงจุดนี้นะก็ต้องบอกว่าเยอรมนีกำลังเปลี่ยนแปลง ซึ่งหลังจากมีข่าวนี้ออกมาปรากฏว่าสำนักข่าว Interfax ซึ่งเป็นสำนักข่าวของรัสเซียได้รายงานอ้างคำพูดของดมิทรี เพสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียที่บอกว่า ถ้าเกิดเยอรมนีโดยเฟรดริก แมส ส่งขีปนาวุธทอรัสให้กับยูเครนจริงจะถือเป็นการยั่วยุ และถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งในสงครามยูเครนนะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียโจมตียูเครนหนักนะส่งขีปนาวุธแบบร่อนสองลูกเข้ามาลงกลางเมืองซูมีนะซึ่งเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ประชาชนกำลังจะไปโบสถ์กันแล้วก็มีคนเสียชีวิตสามสิบสี่คน ซึ่งตัวทรัมป์เองเนี่ยออกมาบอกว่าเออมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าโหดร้ายมากแต่ว่าก็ไม่บอกว่าจะทำอะไรต่อจากนั้นนะ แล้วพอเกิดเหตุการณ์ที่ซูมีปั๊บเนี่ยทางผู้นำยูเครนเซเลนสกี้ก็ออกมาบอกว่า ยูเครนต้องการระบบป้องกันภัยอากาศ เพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าการรบในสนามรบภาคพื้นดิน ก็ทำไปแต่ว่า รัสเซียเนี่ย โจมตีทางอากาศใส่พลเรือนด้วยแล้วเขาไม่มีทางป้องกันตัวเองถ้าไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มันครอบคลุมพอแล้วตอนนี้นะ มีแต่เครื่องแต่ไอ้เครื่องกระสุนเนี่ยมันจะหมดแล้วเพราะว่าระบบมันต้องใช้ขีปนาวุธไปสกัด แล้วก็ตอนนี้พอรัสเซียขยายขอบเขตการโจมตีก็อยากจะมีเครื่องฮาร์ดแวร์ให้มากขึ้นนะ แล้วเซเลนสกี้ก็เหมือนกับรู้ว่าทรัมป์เนี่ยไม่ค่อยจะมีความยินดีปรีดาเท่าไหร่ที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนเพิ่มตอนนี้เริ่มส่งน้อยลงแล้วนะฮะ ยูเครนก็เลยบอกว่าเอาไม่ต้องส่งมาฟรีๆก็ได้ขอซื้อ ขอซื้อนะ เมื่อวานนี้ผู้นำยูเครนออกมาพูดบอกว่าขอซื้อระบบป้องกันภัยอากาศของสหรัฐตัวที่ชื่อ Patriot นะ ซื้อทั้งหมดสิบสี่ชุด วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจะเอามาป้องกันตัวเอง เพราะรู้ว่า ขอทรัมป์ก็ไม่ให้ซื้อก็ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อคืนนักข่าวก็เลยไปถามทรัมป์บอกว่าเนี่ยยูเครนเขาจะขอซื้อ ท่านจะว่าอย่างไงทรัมป์ออกอาการหงุดหงิดนะแล้วก็บอกว่า เซเลนสกี้เนี่ยคือตัวปัญหา อยากจะซื้อแต่อาวุธอยากจะซื้อแต่ Patriot Missile แล้วก็ พูดทำนองว่าตัวเองเนี่ยผิดเอง ที่ไปทำสงครามกับรัสเซีย นะฮะ อันนี้ส่วนตัวนะพี่นางก็งงๆผิดยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อรัสเซียมาบุกนะแล้วเขาไม่ได้บุกเฉพาะจุดที่ เคยเคลมหรืออ้างว่า มีปัญหากันอย่างแถวแถวตะวันออกแถวโดเนสโลฮันส์อะไรพวกนี้ที่รบกันมาตั้งนานแล้วแต่จะเข้ามาถึงเมืองหลวงนะ แล้ว ต่อให้ไม่ใช่เซเลนสกี้อ่ะ ต่อให้เป็นใครอ่ะผู้นำคนไหนก็ต้อง จับอาวุธสู้ถ้าเกิดยังพอจับอาวุธสู้ได้ใช่ไหมแต่ว่าทรัมป์มี logic อีกแบบหนึ่งคือทรัมป์บอกว่าไม่เข้าใจว่าเซเลนสกี้ไปทำสงครามทำไม เพราะเป็นสงครามที่ไม่มีทางชนะ นะแต่นักข่าวก็ไม่ถามต่อนะก็ก็รัสเซียบุกจะให้เขาทำยังไงอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือคำถามที่เราอยากถามว่าก็รัสเซียบุกจะให้เขาทำยังไงให้เขาบอกว่าโอเคยอมแพ้มายึดได้เลยใช่ไหมนะจะเอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ทรัมป์ก็พูดเหมือนกับ ไม่ใส่ใจกับคำร้องขอของยูเครนที่อยากจะซื้อไอ้ไอ้ระบบ Patriot หลังจากนั้นก็ไปโพสต์ข้อความในบัญชี X บอกว่า อีสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันไม่ใช่สงครามของเขาซะหน่อย เขาไม่เกี่ยวข้องเลยมันเป็นสงครามของประธานาธิบดีไบเดน แล้วเขาก็เพิ่งเข้ามา เนี่ย ถ้าเกิดการเลือกตั้ง ไม่มีการโกงกัน ก็คืออ้างอิงไปที่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งโจไบเดนชนะทรัมป์ได้นะทรัมป์ก็ไปบอกว่าคราวนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการโกงเลือกตั้งฉันก็ได้เป็นประธานาธิบดีแล้วแล้วถ้าเกิดได้เป็นเนี่ยไม่มีทางหรอกที่จะเกิดสงครามแบบนี้นะสรุปแล้วก็คือไม่มีคำตอบจากทรัมป์ว่าจะเอายังไง จะขายให้เขาหรือเปล่าอันที่หนึ่งอันที่สองแล้วที่บอกว่าจะ ให้มีการหยุดยิงโดยเร็วเนี่ยจะทำต่อยังไงก็ไม่มีคำตอบนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าทรัมป์เป็นแบบนี้แน่นอน เอ่อยุโรปก็ต้อง step up หรือว่ายกระดับ การช่วยเหลือให้กับยูเครนซึ่งก็ทำมาตลอดนะแต่ว่าไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่